สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Hello everyone. Welcome to our class นะคะ English Grade two นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้บรรยายลักษณะของแต่ละคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผอมสูง อ้วนหรือเตี้ยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการบรรยายแต่ละคนกันนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Let's take a look at vocabulary ค่ะ Let's go นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูคำศัพท์นะคะที่จะใช้เรียนในวันนี้กันนะคะ First นะคะอ่ะคำนี้เราเจอในบทเรียนที่แล้วกันไปแล้วนะคะ คือ คือคำว่าอะไรคะ old นะคะ old แปลว่า แก่หรือชรานะคะ คนที่มีอายุผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียน เราก็จะใช้คำนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะคำว่า old นะคะ ต่อไปอ่ะเราดูลักษณะของคนนี้แล้วเป็นยังไงคะ เขาดูยังอ่ายังเด็กๆอยู่ใช่ไหมคะ young นะคะ ออกเสียงตาม Kru Bell ค่ะ young Y O U N G young นะคะ แปลว่าหนุ่มหรืออ่อนวัยนะคะ อายุน้อยนะคะ นะคะ อ่านว่า young นะคะคำต่อไปค่ะนะคะคำต่อไปอ่าเราดูลักษณะของผู้หญิงคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขามีลักษณะยังไงนะคะอ่า <laughs> นะคะคำนี้คือคำว่านะคะ plump plump P L U M P plump นะคะ แปลว่าจ้ำม่ำหรือเจ้าเนื้อนั่นเองนะคะ เราก็จะไม่ใช้คำว่าอ้วนไปเลยนะคะ บางทีแบบว่ามันจะเป็นคำที่ไม่สุภาพสักนิดนึงนะคะ เราก็จะแบบว่าคนที่มีลักษณะนะคะ เจ้าเนื้อจ้ำม่ำนั่นเองนะคะ เราใช้คำว่า plump นะคะอ่าเป็นการบรรยายลักษณะของคนที่จ้ำม่ำเจ้าเนื้อนั่นเองนะคะอ่ะคำต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะอ่ะ เราดูลักษณะของผู้หญิงคนนี้นะคะ ว่าเขามีลักษณะอย่างไรนะคะอ่าออกเสียงว่า thin thin T H I N thin แปลว่าผอม ผอมบางนะคะนะผอมหรือบางนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะ นะคะอ่ะคำต่อไปเราดูลักษณะของผู้หญิงสองคนนี้นะคะอ่านะคะ ผู้หญิงสองคนนี้ คนหนึ่งทำไมคะ ตัวสูงกว่าใช่ไหมคะอ่าออกเสียงว่า tall T A L L tall tall แปลว่า สูงนะคะ แปลว่าสูง อ่าแล้วก็อีกคนนึงนะคะที่เด็กๆเห็นอยู่ข้างๆกันนั่นเองนะคะคำว่า short short S H O R T short แปลว่าเตี้ยนะคะ หรือสั้นนะบทอ่าคำนี้เราเจอกันในบทที่แล้วแล้วนะคะ my clothes นะ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ short นะคะ ที่เราแปลว่าสั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้เป็นคำว่าเตี้ยได้ด้วยนะคะอ่าทีนี้นักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ ในการบรรยายบุคคลที่เราพูดถึงเขานะคะ บุคคลที่เราพูดถึงเขาเนี่ยมันจะมีคำศัพท์เฉพาะก็คือถ้าเป็นผู้ชายนะคะ คนที่เรากล่าวถึงเขาเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะใช้คำว่า he นะคะ ใช้คำว่า he แปลว่าเขาที่เป็นผู้ชายนะ คนที่เราพูดถึงที่เขาเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็คือ she ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนที่เราพูดถึงที่เป็นผู้หญิงเราจะแทนเขาว่า she นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฝึกกันนะคะ practice นะคะ look listen and repeat นะคะ เด็กๆก็ดูแล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็พูดออกเสียงตาม Kru Bell นะคะอ่ะไปดูที่รูปภาพนะคะ เราจะดูกันที่อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกนะคะ เรามาดูว่าประโยคนะอ่าเราจะแทนผู้หญิงคนนี้ว่า she ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ เราจะใช้คำว่า she นะคะ เรามีประโยคใดบ้างที่ดูรูปภาพแล้วแบบเข้ากับเขานะคะ เราจะบรรยายเขาอ่ามาประโยคแรกค่ะ She is young. Repeat after me นะคะ She is young. เป็นไงคะ เขาดูเป็นเด็กใช่ไหมคะ ดูอายุยังน้อยอยู่นะ ประโยคค่ะ ต่อไปค่ะ She is short. She is short. เธอทำไมคะ ตัวเตี้ยใช่ไหมคะอ่ามีประโยคไหนอีกที่บรรยายเขาได้อีกอ่า She is thin. She is thin.
เธอทำไมคะ ผอมด้วยใช่ไหมคะ ผอมบางนะ ตัวเล็ก เห็นไหมคะ เราก็จะใช้ประโยคที่เราคำศัพท์ที่เราเรียนมานี้นะคะ มาเข้าประโยคกันนะคะ ในการบรรยายลักษณะของบุคคลนะคะนะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นะคะอ่ะไปดูต่อไปนะคะอ่าเป็นผู้ชายแน่นอนค่ะ ว่าเราจะใช้คำว่า he นะคะ ใช้แทนบุคคลที่สามก็คือแทนด้วยคำว่า he นะคะอ่ะเรามาดูประโยคที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้อ่า He is old. He is old. อ่าเขาดูมีอายุใช่ไหมคะ อะไรได้อีกอ่าแน่นอนชัดมากเลย He is short. He is short. เขาตัวเตี้ยใช่ไหมคะ ตัวเตี้ยกว่าอีกคนนึงนะคะ He is plump. He is plump. เขาทำไมคะ ดูพุงใหญ่กว่าอีกคนนึงใช่ไหมคะ เราก็เอาคำศัพท์เรามาเติมได้ เห็นไหมคะ ก็จะได้คำศัพท์ที่บรรยายลักษณะบุคคลได้ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยเห็นไหมคะ นะคะอ่าครูเบลมีให้ฝึกอีกนะคะ เด็กๆมาดูที่อันนี้ look and say ก็คือมีภาพบุคคลมาให้นะคะสองคนเด็กๆดูนะนะคะ เพื่อเราจะบรรยายเขาทั้งสองคนนี้ เดี๋ยวลองมาช่วยครูเบลบรรยายเขากันสิคะนะคะ he ถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะใช้ he ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะใช้ she นะคะ เดี๋ยวเราจะบรรยายผู้ชายก่อน อ่า he is อะไรได้อีก ติ๊กตักติ๊กตัก he is อะไรคะ ลักษณะเขาชัดเจนมากเลย เด็กๆลองช่วยครูเบลซินะ He is tall. He is tall นะคะอ่ะ ประโยคต่อไป ลองดูซิว่าลักษณะเขาเด่นๆมีอะไรอีกคะอ่าอืม ใครถูกบ้าง He is thin. He is thin. เขาทำไมคะ ผอมเนาะเขาผอมกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้มาบรรยายได้นะคะ และสุดท้ายลองดูซิว่าเราใช้คำไหนอ่า He is young. He is young. เขาดูทำไมคะ ใช่ไหมเขายังดูยังดูวัยรุ่นยังดูเด็กอยู่เลยนะคะอ่ะเราลองมาบรรยายที่ผู้หญิงกันบ้างนะคะอ่ะลักษณะเด่นๆของผู้หญิงเด็กๆน่าจะเห็นแล้วนะคะ She is short. She is short. เป็นไงคะ ชัดเจนเลยเนาะว่าเขาตัวเตี้ยใช่ไหมคะ เขาตัวเตี้ยกว่าผู้ชายใช่ไหมคะอ่าประโยคไหนได้อีก ชัดเจนเลยในรูปภาพใช่ไหมคะ She is plump. She is plump นะคะ เธอดูเจ้าเนื้อใช่ไหมอ่ะ อีกสักประโยคสิ บรรยายผู้หญิง ลองดูสิว่าเราจะบรรยายเขาอะไรได้อีกหนึ่งประโยค ลอง ลองช่วยคุณโบสิคะอ่า <laughs> อันนี้นะคะ Kru Bell ใช้คำศัพท์จากบทเรียนที่แล้วใช่ไหมเรื่องที่แล้วนะคะ pretty นะคะ She is pretty. She is pretty ทำไมคะ เธอดูสวยใช่ไหมเห็นไหมคะ แต่งหน้าแต่งตัวสวยเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาบรรยายได้นะคะเด็กๆนะคะ ลองฝึกโซฝึกฝนฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ เราจะได้ฝึกการบรรยายกัน แล้วก็ครูเบลก็มีงานวันนี้มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ งานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยแหละนะคะ look and answer นะคะอ่าเด็กๆดู look at the picture เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะครูเบลจะให้เด็กๆเนี่ยบรรยายสองคนนี้เลยนะคะ ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคู่นี้เลยนะคะ ก็คือให้เด็กๆบรรยายสองประโยคก็คือบรรยายผู้หญิงมาสองประโยค แล้วก็ผู้ชายมาสองประโยคนะคะ จากคำศัพท์วันนี้ที่เราเรียนไปนะคะ เด็กๆฝึกทำนะคะ ฝึกท่องคำศัพท์ ถ้าไม่เข้าใจ สามารถย้อนดูวิดีโอครูเบลได้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็งานที่ทำครูเบลมีคะแนนให้ด้วยนะ อย่าลืมทำงานถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ แล้วก็จะได้มีคะแนนกันนะคะนะวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอต่อไปครูเบลเชื่อว่าเด็กๆจะวนกลับไปดูได้อีกนะ บางคนนะ เผื่อไม่เข้าใจเราวนกลับไปดูอีกรอบนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปค่ะ Goodbye see you ค่ะ